สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยวันสำคัญทางศาสนานะคะ และในวันนี้คุณครูมีเรื่องวันสำคัญทางศาสนาอิสลามมาฝากเด็กๆนะคะ ก่อนอื่นคุณครูมีเพลงเพราะๆมาฝากเด็กๆไปชมกันเลยค่ะ
อิสลามนำชื่อเราบือไกล ทางภาคใต้ของไทยได้นับถือ ซาอุดิอาระเบียเลื่องลือ มีชื่อถือกำเนิดศาสดา มีการนครพรพระ ผู้ฝักใฝ่ในพระศาสนา นบีมูฮัมมัดฤทธา ประทานมาศาสดาข้าพระองค์ กลายเป็นทูตสวรรค์ของพระเจ้า ทรงนำเอาองค์การพระประสงค์ อัลลอฮ์ประทานมาตามจำนงและได้คงเผยแพร่ให้แน่นอน หับฮิรอภูเขานูนาเชิดชู บนยอดภูในเดือนรอมฎอน พระอัลลอฮ์ประทานองค์การก่อน นำคำสอนเผยแผ่แก่ประชา
ค่ะเด็กๆได้ฟังเพลงกันจบแล้วใช่ไหมคะ ในเพลงจะกล่าวถึงเนื้อหาทั่วๆไปของศาสนาอิสลามนะคะ และในวันนี้คุณครูดาวก็มีเรื่องวันสำคัญทางศาสนาอิสลามมาฝากเด็กๆนะคะ โดยที่คุณครูดาวจะยกตัวอย่าง1วัน นั่นก็คือวันอีดนั่นเองค่ะเด็กๆ ถ้าอยากจะรู้แล้วว่าวันอีดคือวันอะไร ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ วันอีดหมายถึงวันเฉลิมฉลองการรื่นเริง คำว่าอีดนี้แปลความหมายได้ว่าที่กลับมา เวียนมา นั่นก็คือสิ่งที่เวียนมาเพื่อการรื่นเริงนั่นเองค่ะ โดยในวันนี้จะมีกิจกรรมต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น การแต่งกายให้สะอาดและเรียบร้อย ต่อไปคือการร่วมกันทำพิธีละหมาดนะคะเด็กๆ การร่วมกันทำพิธีละหมาดจะทำที่สนามหรือในมัสยิดนั่นเองค่ะ การเยี่ยมเยียนญาติพี่น้องนะคะ การพบปะสังสรรค์กันกับญาติพี่น้องที่ไม่ได้เจอกันมานานนะคะ และสุดท้ายคือการร่วมรับประทานอาหารร่วมกันกับครอบครัวนะคะ และเครือญาติค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญ และก็วันสำคัญทางศาสนาอิสลามกันไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้คุณครูดาวมีเรื่องที่จะนำเสนอเด็กๆเพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ